สวัสดีครับวันนี้จะมา ทดสอบและก็รีวิวพัดลมไอเย็นนะครับ ที่ใช้ในห้อง อันนี้ใช้มาประมาณสองสามประมาณสองปีกว่าครับ จะประมาณสองปีกว่า อันนี้ใช้ดีครับ ยี่ห้อ Double Cool ไม่ใช่ยี่ห้อ KOOL Plus นะครับ Cool บวก เนี่ยครับ ถ้าใครจะซื้อแนะนำซื้อตัวใหญ่นะครับตัวเล็ก จะไม่ค่อยเย็นนะครับ ถ้าใช้ในห้องครับแนะนำครับ ควรมีพัดลม ดูดอากาศออกจากห้องนะครับ หลังห้องต้องเป็นเปิด ประตูทิ้งไว้ครับ ไม่งั้นนอนไม่ได้ครับ อากาศชื้นครับ พัดลมต้องเปิดเบอร์สองครับ ให้มันระบายอากาศเข้ากับออกให้มันถ่ายเทพร้อมกัน ไม่งั้นนอนไม่ได้ครับชื้น อันตรายด้วย นี่มาดูหน้าตาทั่วไปอันนี้ซื้อมานานนะครับแต่ จะมารีวิวให้ดูเผื่อหน้าร้อนใครสนใจครับ ทีนี้จะมีปุ่ม power ปุ่ม speed swing ปุ่ม cool นี่คือเปิด น้ำขึ้นนะครับ อันนี้กดไม่กดก็ได้ไม่มีผลครับ มีตั้ง เวลาปิดเปิด ไม่ใช่ปิดเปิดครับตั้งเวลาปิดครับ เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องก่อนนะครับเปิดเครื่องเข้ามาจะมา พัดลมโหมด M นะครับ ลมแรงมากครับ อันนี้ยังไม่เปิดน้ำนะครับ เราเปิดแค่ L ก่อน นี่เข้าโหมดเปิดน้ำครับ นี่ครับคู เดี๋ยวรอสักพักนะครับ นี่ครับห่างๆ สามสิบเอ็ด หน้าพัดลมนะครับ จะจ่อหน้าพัดลม อุณหภูมิก็ค่อยลงนะครับ จะให้เย็นเหมือนแอร์เลยมันก็ไม่ใช่นะครับ แต่ว่ามันช่วย ลดอากาศร้อนจัดๆได้นะครับ นี่ครับ ไม่ได้ เปิดเครื่องแล้วเย็นเลยนะครับ เปิดน้ำก็ต้องรอสักพักครับ รอให้น้ำมัน ลงถึงรังผึ้งครับ มันก็ดูด ไอน้ำออกมาหาตัวเราครับ ถ้าไม่เปิดประตูหน้าต่างแล้วไม่มีพัดลมดูดอากาศออกนี่เหนียวตัวนะครับ จะลองดูไปเรื่อยๆครับ ทิ้งไว้สักพัก จะลงได้สักเท่าไหร่ นี่ครับอุณหภูมิจะลงเรื่อยๆลงได้เยอะครับหลายองศาอยู่ ช่วยได้เยอะ นี่เดี๋ยวจะพามาดูที่เติมน้ำ ถ้าเป็นรุ่นนี้จะเติมน้ำตรงนี้ครับ นี่ใช้มานานแต่ใช้ดีครับ นี่ที่เติมน้ำแข็งจะอยู่ตรงนี้ครับ เปิดตรงนี้ออก กดแล้วก็ดันหลังออก ตรงฝาบน อันนี้ระดับน้ำอยู่ข้างๆ นี่ใช้นานเขอะหมดครับ โอเคครับ